สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูจากขาหมูกันค่ะ ขาหมูเนี่ยนะคะ นอกจากที่เราจะเอาเขาไปทำเป็นข้าวขาหมู ขาหมูพะโล้หรือว่าขาหมูเยอรมันแล้วนะคะ เราก็สามารถเอาเขามาทำเป็นอาหารไทยรสจัดกันได้ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเอาขาหมูมาทำเป็นต้มแซ่บขาหมูกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็เราจะต้องใช้อะไรในการทำบ้างนะคะ สำหรับวัตถุดิบก็จะมีขาหมูค่ะ เราใช้เป็น อ่า ขาหมูที่เราเลาะเอาแต่เนื้อออกมาแล้วนะคะ กระดูกเนี่ยเราก็จะใส่ไปต้มเหมือนกันนะ แต่ว่าแล้วแต่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ตัวเนื้อเนี่ยเราใช้ทั้งหมด หนึ่งกิโลนะคะ รากผักชี ห้า รากค่ะ แล้วก็มีข่า สี่สิบ กรัม ตะไคร้ สี่สิบ กรัม แล้วก็ใบมะกรูดเนี่ยมากน้อยก็แล้วแต่จะใส่เลยนะคะ หอมแดงเราใช้ทั้งหมด สี่สิบ กรัมค่ะ พริกแห้ง อันนี้จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยก็เช่นกันค่ะ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เรา ต่อมาจะเป็นในส่วนของเครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสของเราวันนี้เนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำมะนาว แล้วก็ข้าวคั่วกับพริกป่นนะคะ ซึ่งของพวกนี้เนี่ยแล้วแต่เราเลยว่าเราจะใส่มากใส่น้อยแค่ไหน เราชอบรสชาติที่ต่างกันอยู่แล้วแหละแต่ละคนนะคะ เกลือ ส่วนของเกลือเนี่ยเราใส่ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า อันนี้ก็ อย่างที่บอกแหละว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะปรุงแล้วแต่รสชาติที่เราชอบ บางคนนะคะเขาก็จะใส่น้ำมะขามเปียกแทนน้ำมะนาว แต่อย่างเราเนี่ยเราไม่ชอบกลิ่นของมะขามเปียกเท่าไหร่ เราก็เลยใส่เป็นมะนาวแทนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มจากเอารากผักชีตะไคร้ข่านะคะ มาทุบให้เขาแตกเลยนะคะ อย่างข่าวันนี้เนี่ยเราก็ทุบจาก อ่า จากหัวใหญ่ๆเนี่ยเราก็ทุบใช้สากทุบนะคะ ให้เขาแตกแล้วก็ เอ่อ มีความเละออกมาเป็นชิ้นๆแบบในคลิปเลยนะคะ ตะไคร้พอเราทุบเสร็จแล้วเราก็จะหั่นเป็นท่อนๆด้วยเนาะ ถ้ามันใหญ่เกินไปมันก็จะดูเกะกะดูเลอะเทอะนะคะ หอมแดงเราก็จะเอาเขามาบุบ บุบด้วยมีดบุบเบาๆค่ะ เพราะว่าวันนี้หอมแดง หอมแดงของเราเนี่ยหัวเล็กมากๆเลยนะคะ ก็บุบให้เขาพอแตกๆก็พอค่ะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ เราก็จะเอาเขามาหั่นเป็นท่อนๆ ท่อนไม่ต้องเล็กมากนะ แล้วก็ไม่ใหญ่มากค่ะ นอกจากผักชีใบเลื่อยแล้วเนี่ย หลายๆบ้านก็อาจจะใส่เป็นพวก ผักชี ผักชีไทยอะนะคะ แล้วก็ ต้นหอมลงไปด้วยนะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะใส่หรือไม่ใส่อะไรนะคะ พอเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มจากการคั่วพริกกันก่อนค่ะ พริกแห้งเนี่ยนะ ถ้าเราใส่ลงไป เราคั่วเอง เราก็ใส่ลงไปในต้มแซ่บของเราเนี่ย น้ำต้มแซ่บของเราจะหอมมากๆเลยนะคะ เราจะตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนมากๆเลยนะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวก็พอค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่พริกลงไปคั่วเลย คั่วไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าพริกของเราจะหอมแล้วก็จะกรอบนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังนะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงหรือว่าคั่วนานเกินไปพริกของเราจะไหม้นะคะ พอไหม้แล้วเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นไหม้แล้วก็มีรสขมนะคะ กลิ่นไหม้อะไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ารสขมเนี่ยมันจะทำให้ต้มแซ่บของเราเนี่ยขมไปด้วยนะคะ พอเราคั่วพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพักเอาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปในกระทะหรือว่าหม้อที่เราคั่วพริกเลยนะ น้ำซุปของเราเนี่ยจะได้หอมกลิ่นพริกคั่วนะคะ ใส่น้ำลงไปอันนี้เพื่อนๆกะเอาได้เลย อันนี้เราใส่ลงไปประมาณเกือบสองลิตรนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ท่วมขาหมูของเรานะ พอเราตั้งหม้อต้มน้ำแล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือกับรากผักชีลงไป แล้วก็ตามด้วยขาหมูของเรานะคะ ขาหมูเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูได้เลยว่าเราจะหั่นเป็นชิ้นที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าเวลาที่เราเอ่อต้มจนเขาเปื่อยดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเละนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหั่นให้ใหญ่เอาไว้ก่อนนะ แล้วเราก็จะใส่กระดูกของขาหมูลงไปด้วยนะ เราเป็นคนชอบแทะกระดูกนะคะ แล้วก็ที่กระดูกเนี่ยมันจะมีพวกเอ็น พวกไขมัน หรือว่าพวกแบบเนื้อเศษๆที่มันติดอยู่นะคะ เราเสียดายก็เลยใส่ลงไปด้วยนะ ต้มมาสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มเดือด น้ำเริ่มเดือดก็จะมีฟองลอยขึ้นมาแบบนี้ให้เราช้อนทิ้งด้วยนะ เพื่อความสะอาดนะคะ น้ำซุปของเราจะได้ไม่เหม็นคาว แล้วก็ใสด้วยนะ เราก็ช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะ พอเราช้อนฟองออกจนหมดแล้วเนี่ย เราก็จะตั้งไฟ เป็นไฟเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเนื้อหมูของเราเนี่ยจะเปื่อยดี ซึ่งเราใช้เวลาไปทั้งหมด สองชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ ในการต้มขาหมูของเราให้เปื่อยนะ ซึ่งในระหว่างที่ต้มเนี่ยแน่นอนว่าน้ำมันจะต้องค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะคะ พอน้ำเริ่มลดลงแล้ว ถ้าเรารู้สึกว่าขาหมูของเรายังไม่เปื่อย เราก็เติมน้ำเข้าไปใหม่ได้นะคะ เติมไปต้มไปเติมไปต้มไปจนกว่าขาหมูของเราจะเปื่อย อย่างในคลิปเนี้ยตอนนี้ก็เปื่อยดีแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยในคลิปก็จะดูว่าน้ำมันเหลือน้อย เราก็มีแอบเติมน้ำไปนิดหน่อยบ้างนะคะ พอเขาพอเราต้มจนขาหมูเขาเปื่อยดีเรียบร้อยแล้วเนี่ย จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เป็น ตะไคร้ข่า หอมแดงใบมะกรูดที่เราเตรียมเอาไว้ตอนแรกนะคะ ลงไปเลย หลังจากที่เราใส่พวกเครื่องพวกนี้แล้วนะคะ เราก็จะตั้งไฟต้มต่อค่ะ ต้มต่อไปใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้กลิ่นของพวกเครื่องต้มยำหอมแดงใบมะกรูดพวกนี้เนี่ยเขามีกลิ่นที่ออกมาอย่างชัดเจนนะคะ เวลาทำต้มแซ่บต้มยำพวกนี้นะเพื่อนๆ เราเนี่ยจะไม่ค่อยใส่เห็ดลงไปนะคะ เพราะว่า เวลาไปเดินตลาดพูดจริงๆเลยว่าชอบลืม เราจะใส่เน้นแต่เนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จริงๆก็สามารถใส่เห็ดใส่ อื่นๆที่เพื่อนๆอยากจะใส่ลงไปได้นะ อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเลยว่าเราชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรนะคะ พอเราต้มมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วกลิ่นเครื่องต้มยำชัดเจนมากๆแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่พริกแห้งที่เราคั่วเอาไว้ลงไปนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ย ต้มต่ออีกแป๊บเดียวเท่านั้นเราก็ปิดไฟได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติกัน การปรุงรสชาติแน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ ชอบรสไหน ชอบอะไรแบบไหน สามารถปรุงเองได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะใส่เป็นน้ำปลา น้ำมะนาว ข้าวคั่ว แล้วก็พริกแห้งนะคะ แต่ว่าตัว น้ำตาลเนี่ยเราไม่ใส่เลย เพราะว่าหอมแดงที่เราใส่ลงไปเนี่ยเขาให้ความหวานในน้ำซุปมากๆแล้วนะคะ เราก็เลย ไม่ได้เติมน้ำตาลลงไปนะ พอเราปรุงจนได้รสชาติที่เรารู้สึกว่ามันถูกใจแล้วก็ถูกจริตเราแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ แล้วก็คนให้เขาพอโดนความร้อนอะนะ ให้เขาพอโดนน้ำซุปทั่วๆกันแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วชิมรสชาติถ้าถูกใจก็เอาไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของต้มต้มแซ่บขาหมูของเราในวันนี้นะคะ รสชาติเนี่ยจัดจ้านมากเลย เพราะว่าเราปรุงเองเอาตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็น้ำซุปเนี่ยมีความหอมแล้วก็ตัว ขาหมูของเราเนี่ยเปื่อยมากๆเลยนะ แล้วก็แน่นอนว่าการที่เราทำกินเองเนี่ยเราจะได้เนื้อสัตว์แบบจุกๆแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไปเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันเผื่อใครมีขาหมูไม่รู้จะเอามาทำอะไร ก็ลองเอามาทำเป็นต้มแซ่บดูนะคะ เดี๋ยวสูตรเนี่ยเราจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะ แล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆว่าอยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่สวนครัวลงเมนูใหม่ๆนะคะ ซึ่งเราจะลงเมนูใหม่ทุกวันตอนหนึ่งทุ่มก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ